สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven two Channel กับการวิเคราะห์และสรุปมังงะ Black Clover ตัวเต็มตอนที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด มังงะในตอนนี้มีชื่อตอนว่าการผ่าครั้งสุดท้ายเท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนตัวของแจ็คนะฮะก็ได้ถูกมอร์เกนที่ได้ถูกคืนชีพเนี่ยโจมตีทำให้ในตอนนี้ตัวของแจ็คเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเรียกได้ว่าใกล้ตายแล้วทีเดียวขณะที่ในตอนนี้หลายอย่างเนี่ยกำลังวิกฤตเพราะภูตสวรรค์หลายตนเนี่ยทำการโจมตีตัวของยูโนะเนี่ยก็ได้ใช้เวทบางอย่างสิ่งนั้นเลยคือพลังเวท buff หมู่เนเวอร์แลนด์และก็ตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุดมังงะในตอนนี้ตัวของยูโนะเนี่ยก็ได้ชักดาบเข้าโจมตีลูเซียสแต่ว่าลูเซียสเองเนี่ยก็สามารถรับการโจมตีของยูโนะได้ด้วยมือเปล่าเสียงดาบของยูโนะที่กำลังพยายามในการกดดาบฟันลูเซียสนะฮะก็ดังออกมา แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วยูโนะก็ยังไม่สามารถฟันลูเซียสเข้าเสียงของลูเซียสเนี่ยก็ได้พูดออกมาพอดีว่าฉันดูดกลืนลูซิเฟโรเข้าไปฉันจึงได้สมรรถภาพร่างกายแข็งแกร่งมา เพราะฉะนั้นแล้วโจมตีฉันไม่เข้าง่ายๆหรอกและอีกอย่างเลยคือพลังเวทเนเวอร์แลนด์นี่นะเป็นพลังเวทขนาดใหญ่ขนาดนี้งั้นก็แปลว่าเธอเองนะคงไม่สามารถอยู่ไว้ได้นานใช่ไหมล่ะ <laughs> สุดท้ายก็เป็นแค่การดิ้นรนมีแต่ทำให้ทรมานมากขึ้นมันก็เท่านั้นเอง สิ่งคำพูดนั้นภาพก็ได้ตัดมาหายามิที่ยามิตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ข้างแจ็คเดอะริปเปอร์แจ็คเดอะริปเปอร์ตอนนี้บอกตรงๆนะฮะว่าสาหัสมากและฝั่งศัตรูอย่างมอร์เกนเนี่ยก็กำลังอยู่ต่อหน้าของยามิด้วยแต่แล้วตัวของแจ็คที่กำลังสิ้นลมนะฮะก็เริ่มนึกถึงอดีตโถ่เว้ย ฉันจะตายงั้นเหรอและจากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ย้อนกลับมาในตอนที่แจ็คเนี่ยผมได้พบกับยามิครั้งแรกวินาทีนั้นยามิเนี่ยผมเกือบฟันหน้าแจ็คไปแล้วแต่คือยามิเนี่ยเขาไม่ได้กะฟันอยู่แล้วไงและยามิเนี่ยก็ได้พูดออกมานี่จู่ๆนายทำบ้าอะไรฟะดูให้ดีหน่อยสิถึงต่างคนนะต่างหน้าตาตัวร้ายแต่ฉันก็เป็นพวกเดียวกันนะไอ้โยงตัวของแจ็คในตอนนั้นที่ได้เผชิญหน้ากับยามิเนี่ยก็ได้คิดในใจเมื่อกี้เราน่าเสียตาซ้ายไปแล้วแท้ๆไอ้หมอนี่มันแต่แล้ววินาทีนั้นเสียงของมอร์เกนเนี่ยก็ได้พูดออกมา ยามิภารกิจเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นกลับกองบัญชาการกันเถอะ จะว่าไปแล้วนายเนี่ยต้องสนิทกับหน่วยอื่นด้วยนะยามิยามิเนี่ยก็ได้พูดกลับมาแล้วใครบอกว่าฉันโจมตีก่อนเราอีกฝ่ายมาโจมตีก่อนต่างหากเรียกได้ว่าสองคนนี้พออยู่คู่กันนะผมทำให้ในตอนนี้ชาวเมืองเนี่ยก็ได้พูดออกมานั่นมันคู่หูแสงมืดควางมายาเท้านี่ใช่แล้วสองคนนั้นน่ะเป็น top form ที่สุดในรุ่นเราเลยล่ะธาตุแสงสุดแกร่งที่สืบทอดกันมากับความมืดน่าพิศวงของไอ้เจ้าหมอนั่นแต่ละอย่างนะเป็นเวทีลับไร้ตัวตนจริงๆตัวของแจ็คตอนนั้นที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ยิ้ม <laughs> งั้นเหรอน่าสนุกดีนี่หว่าไว้สักวันฉันจะเชื่อพวกแกทั้งคู่ให้ได้ความมืดนอกรีตกับแสงสว่างสูงสุดและก็ได้ตัดมาที่มังงะตอนปัจจุบันอีกครั้งแจ็คตอนนี้ที่ได้ถูกโจมตีจนสาหัสเนี่ยก็ได้พยายามลุกยามิแกน่ะหลีกไปแกแกแกน่ะไม่ต้องมา <coughs> ปกป้องฉันขณะที่ตัวของแจ็คเนี่ยกำลังฝืนตัวเองในการลุกเสียงของพาดินมอร์เกนเนี่ยก็ได้พูดออกมาถ้างั้นแล้วฉันจะใช้แสงสว่างของฉันนะส่งตัวนายขึ้นสวรรค์ให้เองสิ้นคำพูดนั้นแจ็คตอนนี้เนี่ยหายใจแรงมากเขาตอนนี้เนี่ยพยายามฝืนร่างกายในการเคลื่อนไหว ที่ผ่านมาที่ผ่านมาฉันคอยเชือดเชือดแล้วก็เชือดเชือดลับคมมานักต่อนักเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะจะเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายที่ฉันจะเชือดสิ้นคำพูดนั้นแจ็คเนี่ยผมก็ได้สะบัดมือเขาในการเข้าโจมตี และการโจมตีของแจ็คกับมอร์เกนเนี่ยก็ได้ปะทะกันและแจ็คเนี่ยก็ได้คิดในใจต่อฉันจะเชือดทุกอย่างให้มันขาดสะบั้นซะสิ้นคำพูดนั้นของแจ็คพลังเวทของแจ็คเนี่ยก็ได้ผ่าแผ่นดินการผ่าในครั้งนี้เนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงและใหญ่โตมากการฟันในครั้งนี้เนี่ยมันรุนแรงถึงขนาดที่ว่าสามารถผ่าทูตสวรรค์ได้ทั้งที่การโจมตีปกติแล้วเนี่ยจะโจมตีภูตสวรรค์เนี่ยยังโจมตียากเลยแต่คือแจ็คนี่ฟันทีเดียวล่อฆ่าภูตสวรรค์ไปสองตนทำให้ในตอนนี้ชาวเมืองเนี่ยถึงก็ตกใจ อะอะอะไรกันจากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาหาแจ็คแจ็คในตอนนี้นะฮะกำลังจะสิ้นใจ เป็นไง ยามิการเชือดครั้งสุดท้ายของฉันนะยามิตอนนี้ก็ทราบดีนะฮะว่าการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยแจ็คน่าจะต้องตายแล้วเสียงของยามิเนี่ยก็ได้พูดออกมาด้วยความเกรงก็น่าหงุดหงิดดีแต่ว่าแกทำได้เจ๋งมากแจ็คแจ็คตอนนี้ที่รับคำชมนะฮะก็ได้หัวเราะ <coughs> ถึงไม่ได้เชือดแกกับมือน่ะนั่นแหละที่ยังคาใจฉันสิ้นคำพูดนั้นกิมัวของแจ็คเนี่ยก็เริ่มสลายและแจ็คในตอนนี้ก็ได้ฟุบหน้าลง แต่แล้วในขณะที่ทุกอย่างเนี่ยกำลังเงียบเสียงของมอร์เกเนี่ยก็ได้พูดออกมา ถ้าเกิดโดนเข้าแล้วก็ฉันคงเสร็จไปแล้วแต่ว่าการโจมตีตะกี้น่ะฉันไม่โดนนี่นะสิ้นคำพูดนั้นยามินะฮะก็ได้หันไปพูดกับ แก ไม่ใช่มอร์เกนที่ฉันรู้จักและมอร์เกนเนี่ยก็ได้พูดกลับมาปวดใจใช่ไหมที่หลังจากนี้นะพวกแกต้องตายกันไปเรื่อยๆแต่ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะทุกคนน่ะจะได้เกิดใหม่และมีความสุขด้วยกันสิ้นคำพูดนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเจ๊เมเรียเร็วหน้าที่ในตอนนี้เจ๊เนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับทูตสวรรค์และแล้วแขนของเจ๊แกในตอนนี้ก็ได้สลายและแล้วมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่สามร้อยห้าสิบเจ็ดก็ได้จบลงไปมังงะเรื่องนี้คืออะไรกันครับผมพอตัดภาพจะจบนี่คือให้เล่นแต่ละคนพิการสาหัสบ้างงี้เหรอคือคงรู้แหละนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน Twitter เนี่ยผมเขาก็บอกกันมาอย่างดิบดีเนี่ยผมกาจานะฮะตอนแรกที่ว่าเวทนี้เนี่ยมันต้องตายแน่ๆเสือกมีพลังเวทบางอย่างนะฮะเข้ามาฮิวในตอนนั้นก็คือมีกระแสแอนตี้ค่อนข้างหนักนะที่ได้มีการพูดถึงว่าทำไมเวทในการสลายชีวิตเนี่ยถึงกับช่วยชีวิตได้และมังงะเรื่องนี้จะไม่มีคนตายเลยงั้นเหรอเหมือนอาจารย์แม่งแบบแม่งอ่านอยู่อะแม่งแอบอ่านอยู่นะแอบอ่านคนบ่นอะเอาไปเลยพิการมั่งตายมั่งนะฮะภาคสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะให้มันเหมาะสมกับการต่อสู้ที่มันยิ่งใหญ่นะส่วนตัวผมก็คือคิดว่าต้องมีคนตายเป็นเรื่องปกติมีคนพิการเป็นเรื่องปกติแต่อย่างเจ๊แกเมื่อกี้ภาคสุดท้ายเนี่ยมันจะแขนขาดง่ายๆแบบนั้นเลยเหรอคืออย่างนั้นเลยเหรอแบบมันไม่ใช่ว่าจะไม่ได้แต่หมายถึงว่ามันควรจะมีการปูมาแบบยิ่งใหญ่อะอย่างเช่นในตอนนี้นะการตายของแจ็คเนี่ยผมคิดว่าหลายคนเนี่ยควรจะอินเว้ยการตายของตัวละครอะแต่ว่าผมคนนึงที่ไม่อินนะการตายของแจ็คมันแลง่ายเกินไปแล้วมันเป็นการย้อนอดีตที่แบบธรรมดงธรรมดาเกินอะแจ็คมันบทบาทไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะฮะตั้งแต่ช่วงกลางเรื่องหรือว่าต้นเรื่องแล้วมันมีแต่บทบาทที่มันน่าหมั่นไส้ใช้คำพูดคำจากับเสียงแหลมๆของมันคล้ายกับซุนเอลอะ ไงล่ะยามิอะไรเงี้ย <laughs> มันมันก็เลยไม่ค่อยมีคนที่จะไปอินกับตัวละครนี้เนาะแต่ยังกลับกันเจ๊เมเร็วๆหน้าเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าหลายคนน่าจะอินกับเจ๊แกเว้ยซึ่งผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่อินแต่มาในจังหวะที่มันจะแบบเสียแขนหรือเสียอะไรไปเงี้ยคือบทมันแบบมาภาพเดียวอะภาพเดียวแบบต้องๆเลยแล้วมันก็แขนหายไปเลยอะมันก็จะยังไงอยู่นะดังนั้นผมก็เลยงงๆอยู่เออแต่ส่วนตัวคิดว่าทางเจ๊แกเนี่ยมันทำให้มันอินกว่านี้ได้แต่มางานในตอนนี้ที่เราทราบสุดเลยคือตัวของแจ็คตายแล้วแน่นอนการย้อนอดีตของแจ็คเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะฮะว่าพอย้อนอดีตปุ๊บมันต้องเก่งและแจ็คเองเนี่ยก็ย้อนแล้วนะผมย้อนประมาณสองหน้าและเก่งจริงนะฮะฟันทีเดียวภูตสวรรค์ตายไปสองตนแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วภูตสวรรค์ไม่ได้มีแค่สองตนนะครับผมภูตสวรรค์ที่ว่าเก่งนักเก่งหนาเนี่ยล่อแขนของเจ๊แกหายนะแต่ว่าแจ็คแม่งฟันตายไปสองตนอะก็เรียกได้ว่าเป็นการปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่จริงๆนะฮะด้วยการโจมตีสุดยิ่งใหญ่ถึงแม้ว่าการตายของแจ็คเนี่ยจะไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่เพราะว่ามันแลตายง่ายเกินไปก็ตามนอกเหนือจากเรื่องของแจ็คแล้วเนี่ยผมมองว่าคนอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่หน่วยกระทิงดำเนี่ยมีโอกาสตายสูงแน่นอนเพราะว่าอาจารย์เนี่ยมันปูบทไปที่หน่วยกระทิงดำซะส่วนใหญ่ไปคือในตอนนี้กระทิงดำเนี่ยยังไม่ได้กลับมาเพราะถ้าเกิดกลับมาเนี่ยแอสซ่าต้องมาด้วยถูกไหมเพราะว่านักตอนนี้เนี่ยกำลังพาสมาชิกหน่วยกระทิงดำเนี่ยไปตามหาแอสซ่าสุดท้ายแล้วพอกลับมานักเนี่ยอาจจะได้พบกับพี่ชายเขามอร์เกนอันนี้ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะเพราะถ้าเกิดเจอกันนะมันจะเป็นการเจอกันของสมาชิกในครอบครัวอันนี้อาจจะเป็นภาพที่มี Impact เพราะฉะนั้นแล้วในจังหวะที่แจ็คได้ฟันมอร์เกนอ่ะผมก็เลยคิดว่ามอร์เกนยังไม่น่าตายอ่ะมันน่าจะรอมาเจอกับนักก่อนและอีกเรื่องนึงไม่พูดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของยูโนยูโนในตอนนี้เนี่ยผมกำลังเผชิญหน้าอยู่กับลูเซียสซึ่งแน่นอนแหละว่ายูโนในตอนนี้เนี่ยมันก็หืดขึ้นคอแล้วถึงแม้ตัวของมันจะใช้พลังเวท buff ใหญ่โตทั้งอาณาจักรเนี่ยแต่มันคือพลังเวทที่มหาศาลมากดังนั้นแล้วการคงอยู่ของพลังเวทเนเวอร์แลนด์เนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานแต่เอาจริงๆนะแค่นี้พลังเวทของมันเนี่ยก็เวอร์มากพอละถึงแม้ว่าตัวของมันเนี่ยจะไม่สามารถฟันลูเซียสเข้าก็ตามเพราะว่าลูเซียสเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแกร่งพอกับลูซิเฟโลโอเคนะฮะงั้นก็ชัดเจนแล้วว่ายูโนมึงเอาไม่ลงหรอกมึงรอแอสตาเถอะอย่ามาโชว์เทพให้คนดูหมั่นไส้เลยคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับเซตังบริการเติมเกมรอพวกมึงเติมเกม อาร์ วี อยู่นะ